ในวันนี้พี่จะแบบว่าทำการเอารหัสไก่ไปแกล้งขอ test clan ตัวเองนะครับน้องๆ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเอาตรงๆพี่อยากไปแกล้งอะตอมนะครับ ซึ่งอะตอมเป็นคน test clan ของ clan Jamemy นะครับน้องๆ ฮ่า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 คลิปนี้บอกเลยว่าขำแบบชั่วร้ายนะครับทุกคนเพราะว่าในตอนนี้พี่มีแผนดีๆที่จะมาแกล้งลูก clan ที่จะมาแกล้งคน test clan ของพี่นะครับน้องๆ แต่ก่อนจะบอกนั้นก็เอาละครับทุกคนก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักหล่อตะมูตะมีคีโมสีทุกคนด้วยนะครับน้องๆ กลับมาอยู่กับพี่อีกแล้วนะครับทุกคน Jamemy กับเสื้อขาวดำไม่ใช่เสื้อมาลายนะจ๊ะอย่าแซวพี่กันเด้อซึ่งคลิปในวันนี้นะครับทุกคนก็ตรงชื่อคลิปที่น้องๆเห็นกันเลยนะครับในวันนี้พี่จะแบบว่าทำการเอารหัสไก่ไปแกล้งขอ test clan ตัวเองนะครับน้องๆ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเอาตรงๆพี่อยากไปแกล้งอะตอมนะครับซึ่งอะตอมเป็นคน test clan ของ clan Jamemy นะครับน้องๆและคลิปนี้อาจจะแบบว่าเล่นเก้ๆกังๆ หรืออาจจะแบบว่าไม่ค่อยพูดถ้าพูดติดๆขัดๆขอโทษนะครับเพราะว่าพี่เป็นคนที่แบบว่าพอแกล้งอะตอมทีไรพี่จะแบบว่าเอาตรงๆคือขำอะครับทุกคนขำในใจนะครับผมแต่ก็จะพยายามแกล้งให้เต็มที่ละกันนะครับน้องๆซึ่งก่อนไปรับชมคลิปนี้นะครับทุกคนฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ฝากกดปุ่มกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้กันด้วยนะครับรหัสนี้ก็เป็นรหัสไก่ที่มีค่าหัว สอง เอ็ม นะครับทุกคนเออแล้วก่อนจะไปทำการแกล้งอะตอม test clan นั้นทำการบอกก่อนว่า ถ้าเกิดน้องๆคนไหนอยาก test clan พี่นะครับก็ให้เข้า Discord มานะครับน้องๆเข้า Discord มาแล้วก็ทำการแบบว่าทักหาคนชื่ออะตอมนะครับถ้าไม่รู้ว่าอะตอมคนไหนจะทำการขึ้นรูปอะตอมให้ดูนะครับทุกคนเอาปิ้งอ่ะรูปอะตอมก็ประมาณนี้ก็ตามนี้เลยนะครับทุกคนถ้าใครอยาก test clan Jamemy ก็สามารถทักไปบอกอะตอมว่าขอ test clan หน่อยครับได้นะครับผมหลังจากที่เราทำการโม้มาเยอะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในคลิปพี่เจมเอารหัสไก่ไปทำการแกล้ง test clan ตัวเองนะครับทุกคนคือเอาตรงๆคือไปทำการแกล้งอะตอมแหละครับเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปในวันนี้จะสนุกไหมจะมันหรือเปล่าเดี๋ยวเรามารับชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับทุกคนไปกันเลยครับเจอเกออ้าวเฮ้ยน้องๆที่น่ารักฝากมากดติดตามเพจ Jamemy ให้พี่เซนด้วยนะครับน้องๆจะขอบพระคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวช่วงนี้พี่จะมาทำเพจแบบจริงจังมีการอัพคงอัพคลิปแล้วก็ทำการ live stream เกมอื่นๆทางเพจนะครับทุกคนยังไงก็ฝากมากดถูกใจฝากมากดไลค์ให้เพจด้วยนะครับทุกคนขอบคุณมากๆครับเจอกันในเพจเด้อน้องๆคนไหนที่กำลังหาร้านดีๆงั้นพี่เจมแนะนำนี่เลยร้าน Easy Farm ร้านรับฟาร์ม map ต่างๆของ Roblox และยังมีบริการจำหน่ายไก่ตันราคาเริ่มต้นเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นและยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังมีการกดผลปีศาจ game pass ของ map Blox Fruits และทางนี้เขามีบริการเติม Robux วี พี rate ห้าจุดห้า ด้วยครับน้องๆหรือมากกว่านี้นะครับน้องๆพี่แนะนำขนาดนี้แล้วก็ต้องไปจัดแล้วครับน้องๆใครสนใจก็ลิงก์ร้านใต้คลิปเลยครับผมนี่ไงน้องเขาบอกว่าน้องเขากำลังเข้าเออแป๊บนึงนะโอเค อย่าเดี๋ยวเองแชร์จอยไม่อยากเห็น
โอ้เซิร์ฟวีก็ ping เกินเซิร์ฟวีก็
เอ้ย
ping เกินก็แชร์อยู่
เออเอาเลยไม่เป็นไรหรอกโอเคแชร์อยู่ใช่ไหมอยากเห็นว่าน้องเขาจะเป็นยังไงวะตึงกันหรือเปล่านี่ไงเจอละแชร์อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวขอดูหน่อยสิเดี๋ยวขอดูหน่อยสิ
อาร์ ไอ พี Shop
มายังมายัง
ไอ้เนี่ยมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้โหมาใช่ไหมเกมวะตอมเกมวะ
เออ ศูนย์ M เนี่ยสอง M
ฮะเกมนะเกมนะ
นั่นแหละ ดูเอาดิสอง M ไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ แล้วเขาบอกว่าเขาโคตรตึงเลยอันนี้เขาหลอกหรือเปล่าหรือว่าเป็นเด็กเกรียนพวกเด็กเกรียนเหรอ
ลองลองดูก่อน
เขาบอกว่าเขาอันนั้นนะเขาบอกว่าเขาเออตึงนะเอ้ยไม่แน่ตอมสอง เอ็ม อาจจะตึงก็ได้ใช่ไหมเออเอ็มใครจะไปรู้น้องเขาเล่นเผ่าอะไรตอมเขาเล่นเขาเล่นสายเลยอะรู้ป่ะยังไม่เห็นใช่ไหม
ไม่รู้ดิยังไม่เห็น
น้องเขาอยู่ไหนอะเออนี่ไงน้องเขาอยู่หน้าคาเฟ่ใช่ป่ะ
เออเออ
โอเคมาแล้วมาแล้วน้องเขาบอกว่ามาแล้วนี่ไงโอ้โหตอมเอ็งไหวมันตอม <laughs> พอสกายไป
<laughs> เล่นหดเพชร
<laughs> พอสกายเปียด้วยเอ้ย
มาดิเผายังไม่ตื่นเลย
เอ็งฮะ ใช่เหรอตื่นแล้วมั้ง
ตื่นหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อะเอ็งบอกน้องเขาว่าสามรอบแล้วกันให้น้องเขาไปสามรอบไหมตอมให้โอกาสน้องเขาไปสามรอบ
เออเออเออสามรอบ
เอ็งบอกไปก่อนเอ็งบอกไปก่อน
พิมพ์ว่าอะไรสามรอบเหรอ
สามรอบครับอ่ะสามรอบครับไปก่อน
สามรอบเอ้ยสองในสามอ่ะ
เอ็งบอกเขาไปว่าอะไร
สองในสาม
<laughs> บอกเขาไปอย่างนี้เหรอ
เออโอเคแม่งบอกขอตึงๆด้วย
ใครบอกใครบอก
มันอ่ะไอคนเนี้ย
จริงดิเออวันนี้ไงก็ตึงๆอ่ะ <laughs> เขาบอกว่าให้เองนับอ่ะเองก่อนให้เขาไหมเอาให้เขาไหมหรือเอาเลย
เออ เริ่มยังเนี่ย ไม่เอาเอาเลยเอาเลยโอ้โหอย่างปิงเลย
ทุกคนครับพี่จะพยายามแบบว่าเล่นไกลๆนะครับน้อง <laughs> ตลกกว่าแกล้งอะตอมเนี่ยปึ๊บปึ๊บ นี่ <laughs> แกล้งอะตอมนี่ เออเออนี่แน่อุ้ยเก่งอะตอมโอ้โหเซิร์ฟอย่าง ping เลยครับทุกคน ping เออ สองร้อย เป็นไงตอมเป็นไงอุ้ยเขาตึงป่ะ
แดดยังไม่ไปเลยเฮีย
<laughs> นี่ เฮ้ยตอมโดนตอมโดนอะตอมโดนเมื่อกี้อะตอมโดนน้องเขานะ
ทีเดียว
พี่จะพยายามแบบว่าเล่นกากๆนะครับทุกคนเออ
โอ้พี่เจมส์เซิร์ฟอย่างปิง
ping จริงไม่เห็นพี่แล้ว ping จริง ping จริง ตายยังอ่ะน้องครับอุ้ยตายแล้วเหรอ
เออตายแล้วดิ
เออเขาโหดป่ะได้อยู่ใช่ไหม
<laughs> ได้อยู่ก็เฮียละ
<laughs> เขาเป็นยังไงวะตอม
ไอ้เฮียเล่นในโทรศัพท์ยังโหดกว่า
พี่บอกอะตอมไปว่าไม่เท่าไหร่นะครับทุกคน
โอ้มันพี่ว่าไม่เท่าไหร่ด้วยพี่เจมส์
อะไรอะไร
พี่ว่าไม่เท่าไหร่ด้วยอ่ะ
ใช่เหรอปากแซบเหรอ
เออ
ไหนอะอ๋อนี่ไง <laughs> ไม่เท่าไหร่ <laughs> ไม่เท่าไหร่เขาอยู่ไหนวะตอมเขาอยู่ไหนวะ
อะไรอะขนาดไม่ใช้มืดนะเนี่ยมันข้ามอะไรของมันวะ
<laughs> คือไม่ตึงใช่ไหม
เออ
เองนี่เลยตอมเองเองก็หลอกเอาเข้าหัวเขาเลยโอเคไหมหลอกเอาเข้าหัวเลย
มันบอก ได้ได้
<laughs> สู้จนแบบว่าได้เข้าหัวทุกๆอันใช่ไหมทุกสามทับสามอะ
เออเออ
ถ้าเขาชนะเองขึ้นมาเองจะทำยังไง
กูไม่เล่นแล้ว Blox Fruits อะ
จริงดิถ้าเกิดน้องคนนี้ชนะเองเองไม่เล่นแล้วเหรอ
เออ
โอเคโอเคทุกคนเดี๋ยวมาทำการต่อรอบสองกันนะครับถ้าคลิปนี้พี่พูดไม่รู้เรื่องพี่ขอโทษนะครับทุกคนเพราะว่าเออพี่ตื่นเต้นเอาตรงพี่ตลกอะครับน้องๆพี่อาจจะแบบว่าพูดไม่ค่อยถูกก็ขอโทษทุกคนนะครับน้องเขาบอกว่าพร้อมมาตอมโอเคยังพร้อมยัง
เอ้ยเอาเฮียอะไรสับน้องตาย มามา
น้องเขาบอกว่าอะไรอะขอถ่ายรูปเหรออ้าวเฮ้ย เอฟ ซี อะตอมอะตอม เอฟ ซีเจ็ด
ขอถ่ายรูปอะไรอีกอ่ะเฮียปัญญาอ่อน
อ่ะ เอาเองไปด่าน้องเขาทำไมอะ
เดี๋ยวฆ่าแม่งเลยไอ้เฮีย เฮ้ยมันเหลี่ยมเตออะ
เอ้ยเออพี่เห็นพี่เห็น <laughs> ก็เหลี่ยมเป็นน้องเขา เมื่อกี้ทำทรงขอถ่ายรูปให้ปะตอมแล้วก็ตีเลย
เออ
โอ้ทุกคนสู้ยากกว่าทุกคนเซิร์ฟก็ ping ด้วยนะครับน้องๆเซิร์ฟก็ ping สู้ก็ยาก เอาแลกกันแลกกันว่ะ ปึ๊บแทงก่อนแทงก่อน ไอ้ตอมโดนตอมโดนนะช็อตนี้ตอมโดนนะ
โอ้ปิงจัดอะปิงจัดอะ
ไอ้ตอมโดน combo ว่ะเอาว่า ระวังแพ้ตอมเอาตรงๆ
ไอ้เผ่ามันตื่นแล้วนี่หว่า
<laughs> ตลกกว่าคลิปนี้มันก็ขำวะ ไม่อาจจะไม่อาจจะไม่ค่อยได้พูดนะครับทุกคนพี่ขำนะครับ เฮ้ยโดนเย็บโดนน้องเขาเย็บไปดิตอมเออโดนไปดิ เซิร์ฟอย่าง ping เลยครับโอ้โห ping เกิน อะตอมน้องเขาใส่หมดเลยว่าตอมพี่เห็นไม่ค่อยชัดหมดเลยวะ
ไม่รู้อ่ะ
<laughs>
เขาไม่ได้ใส่ด้วยมั้งไอ้เหี้ย
ไอ้โดนโดนโดน ทุกคน เล่นเงียบมากคลิปนี้อาจจะแบบว่าเงียบๆหน่อยนะครับเพราะว่าแบบเพราะว่าพี่แบบเออตลกตัวเองอะ <laughs> ว่าทำอะไรอย่างนี้ครับเนี่ยเอ้ยเปิดผมเพจก่อนลืมเปิดเลย
เฮ้ยมันเปิดร่างอะไรเนี่ย
เปิดร่างเลยอะ อ๋อร่างเพจร่างเพจร่างเพจนะ
ร่างเพชร ตั้งนานไม่เปิดเนาะไอ้โง่เอ้ย
โหเองก็ด่านะเองก็ด่าแรงไปตอมด่าน้องเขาแรงไป โหรหัสนี้คือแบบว่าเผาก็แบบไม่ค่อยจะดีฮาคีก็ไม่เต็ม
ไอ้นี่ทำทรงจะสวนนะแต่ไม่ได้อะไรไม่ได้เท่าไหร่นะ
<laughs> คือไม่ตึงใช่ไหมทำทรงสุดแต่ไม่โดนนะ
เออ เออ เปิดปิดเคนยังไม่เป็นเลยเฮีย
<laughs>
เอาเฮ้ยไม่ตาย
พี่ตั้งใจแบบว่าเล่นกากานะครับทุกคนเอาตายเลยเย้สองศูนย์แล้วว่ะเอาว่ะตอมเอ็งว่าน้องเอ็งว่าน้องคนนี้มีโอกาสผ่านไหมคือไม่ผ่านใช่ไหมไม่ผ่านแล้ว
เออ
เล่นต่อไหม
แต่ให้ให้อีกรอบนึงก็ได้ไอ้เหี้ย
นี่คือไงเราเข้าหัวเราเข้าหัว
เออบอกเขาดิ
โอเคพี่บอกเขาให้เขาบอกว่าอะไรอ่ะเออคน test พี่ไม่เท่าไหร่นะ
ใช่เหรอ
เออเขาบอกอย่างนี้อย่างเงี้ยไม่เท่าไหร่นะ
แม่งยังไม่ชนะกูเลย
เกียร์อะตอมทุกคนเกียร์อะตอมนะครับถ้าเซิร์ฟ ping โอ้ยพิมพ์ยากจังเขาบอกว่าเซิร์ฟมันไม่ค่อยดีว่ะตอม
ทำไมอ่ะจะให้รีเหรอ
ใช่เขาบอกว่าอะไรอะไรอะช่องแชทอะไรอะถ้าเซิร์ฟไม่ ping ชนะและโอ้ย
อ๋อ
เอาตรงเองว่าน้องเขาตึงไหมตอม
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่
เขาอาจจะแบบว่าอ่อนเองก็ได้นะตอมรอบท้ายไหมรอบท้ายไหมน้องเขาบอกว่ารอบท้าย
ได้เลย
รอบนี้น้องเขาบอกว่าไม่อ่อนไม่อ่อนแล้วนะโอเคไหมเขาเอาจริงรอบนี้โอเคไหมไหนดูสิเอาจริงยังไงเอาจริงยังไงดูดิอะตอมตอมน้องเขาบอกว่าพร้อมนะตอมนี่เปิดก่อนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เกลียดอะตอม
เฮ้ยแม่งเหลี่ยมไอ้เหี้ย
เกลียดมา test ตัวเองแต่ว่าน่าจะไม่ผ่านแล้วครับน้องๆเนื่องจากว่าพี่เล่นเออเล่นกากเอาตรงคือเหมือนไม่ตั้งใจเล่นนะกูพี่ขำว่าขำตัวเองอะ มาแกล้งอะตอมนะครับทุกคนอะตอมมันกวนตีนพี่แบบหาทำคลิปแกล้งอะตอมนะครับ เฮ้ยเกือบตายนะเกือบตายนะครับเกือบตาย เฮ้ย เอ้าวันนี้ไงโอ้ยตอมโดนตอมโดนสวนเว้ย โดนสวนแน่โดนสวนแน่เอาโดนโดนต่ออะตอมโดนอะตอมโดน โอ้โหทุกคนเกือบตายโอ้โห
ไม่เท่าไหร่วะ
เปิดเคนนี่ไงเฮ้ยหลบเคนเป็นน้องหลบเคนเป็นนะเนี่ย
ไม่อยากเปิดมั่วๆก็หลบได้ละ
โอ้โหรหัสนี้คือแบบเดินโคตรช้าเลยเอ้า
เนี่ยแต่
ให้ผ่านไหมตอมผ่านไหม
ไม่อะ
เขาปากแซบไหม
เออดิ
ปากแซบไหม
เลื้อนด้วยเลื้อนด้วย
อะไรอ่ะเขาบอกว่าอะไรอ่ะเขาบอกว่าอันนี้ไม่ใช่รหัสหลักเขา
เออสักทีเถอะ
แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเอารหัสหลักเข้ามาแป๊บหนึ่ง
อืมอืมอืม
โอเคโอเคทุกคนครับทุกคนครับเดี๋ยวพี่ขอเอารหัสเออ Jamemy เข้ามาเลยนะครับน้องๆเฮ้ยอยากจะรู้เหมือนกันนะครับน้องๆว่าตอนนี้คือแบบว่าจะมีเออท่าทางจะมีเสียงไงทุกคนเมื่อรู้ว่าพี่แบบว่าแกล้งมันนะครับทุกคนอ่ะการเข้ารหัสหลักก่อนเลยเดี๋ยวขอเข้ารหัสหลักก่อนนะครับเข้ารหัสหลักก่อนนะครับเฮ้ยมามาพี่รู้สึกแบบว่าเออพี่จะเออขำๆนะครับทุกคนเล่นไม่ออกเลยนะครับตรงๆเอาตรงๆก็คือแทบไม่ได้เล่นมากกว่านะครับทุกคนคือแบบขำมาพี่ขำแต่ว่าพูดไม่ได้นะครับคือแบบคือพี่ขำแต่ว่าพี่ก็ต้องกดไมค์พูดนะครับน้องเออมามามาเขาบอกว่ากำลังเข้าตอมรอบนี้เขาบอกว่าเขาเอาของจริงมาแล้วเอ็งไหวใช่ไหมตอมรอบเนี้ย
อะไรวะ ไหว
แน่ใจเหรอ
เออ
เนี่ยเขาแล้วเขาเข้ามาแล้วเขามาแล้วตอมเขาบอกเขามาแล้ว
ไหนอะยังไม่เห็นขึ้นเลย
เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวมาดูกันขึ้นยังขึ้นยังเขาขึ้นยัง
อ่า
<laughs> เขาขึ้นยังก็ตอม
รู้ตั้งแต่ตอนแรกแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> ใช่เหรอ
เออ
รู้ได้ไงวะ
โอ้โหเสียงกดคีย์บอร์ดมึงเนาะ
ใช่เหรอโอ้โหพี่อุตส่าห์กดเออกดอะไรนะกดกดอะไรนะกดวีพูดเอาอะกดพุทธทอกอะโอ้
อ๋อ
ยนั่นมารู้อีกฉลาดเนาะตลกกว่าแกอะตอมมันก็ตลกแล้วเซิร์ฟแม่งอย่าง ping เลยอะเซิร์ฟ ping จริง
ก็ไม่ไหวกับกูไงเออยอมรับซะ
เซิร์ฟ ping เกินน้องเดี๋ยวขอเอาผลมาก่อนแล้วกันน้องเองอยากได้ผลอะไรเองบอกมาเลย
เออมันก็ปิงเหมือนกัน อะไรนะ
เองอยากได้ผลอะไรเองบอกมาเลยอยากได้ผลอะไรอยากเจอผลอะไร
เอาผลดาร์กมาเลยผลดาร์กผลดาร์ก
เอางี้แล้วกันเดี๋ยวส่งผลไปเจอกับตอมแล้วกันโอเคไหมส่งผลไปเจอกับตอมแล้วกันใช้แค่ผลด้วยโอเคไหมใช้แค่ผลด้วยมามาดิ
มาดิ
ใช้แค่ผลด้วย <laughs> มาดิอะตอมมาดิตึงหรือเปล่าเราอะไม่ต้องพูดเยอะตอมไม่ต้องพูดเยอะนี่ทำการแบบว่าเปิดขาไฟเอาเปิดไม่ได้เหรอนี่เดินเข้าไป
อะไรวะผลเชี่ยอะไรเนี่ย
นี่แน่กิโล
สเปนเหรอ
กิโลกิโลน้อง โอ้เซิร์ฟอย่าง ping เลยอะโอ้โอ้โอ้ เย่อย่างตึงเลยครับอย่างตึงเลย หนีดีกว่าไปแล้วไปแล้ว
อะไรเนี่ยสองสาม skill จะตายแล้วไม่ไหวเลย
ไปดีกว่าทุกคน แค่นี้พี่เกียนเออตลกตลกนะครับเฮ้ยแค่นี้ขำว่าขำกักเลยเมื่อกี้ขำแบบกั้นขำมาเล่นไปขำไปมา <laughs> จุกกือเล่นไปขำไปแกล้งอะตอมขำจังเลยนี่เสกเจ้าให้อะตอมละกันมีหรือเปล่าไอ้หนูแล้วเองก็มีนี่ว่า
อะไรไอ้เสกไม่ได้โอ้
เจ้าปลอมหรือเปล่าเราอะ มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลยอะตอมนี่
อะไรวะโอ้เล่นหลุดไม่ไหวเลย
ไปแล้วไปแล้วหนีแล้วครับผมอะตอมไม่สู้แล้วยอมยอมยอมอะตอมยอมยอมยอมตอมเอ็งว่าคนเมื่อกี้ตึงไหมตอมเอ็งว่าคนเมื่อกี้ตึงไหม
ไม่เท่าไหร่ไอ้เหี้ย
ไม่เท่าไหร่เหรอเออ
เออ
เยสเยสทุกคนครับก็ประมาณนี้ละกันนะครับน้องๆถ้าคลิปนี้พี่อาจจะแบบว่าพูดติดติดขัดขัดหรือว่าเก้งๆกังขอโทษนะครับเพราะว่าเอาตรงเล่นไปขำไปนะครับทุกคนคือจะขำมาแต่ก็ขำไม่ได้นะครับน้องเพราะว่ากลัวเสียงมันหลุดนะครับทุกคนขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครชอบใจฝากกดไลค์ subscribe แชร์ให้กันด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าเด้อคลิปหน้าอยากให้ทำคลิปแกล้งใครหรือว่าคลิปแกล้งอะไรสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายจูกู้ก่อนไปขอโดดถีบหน้าอะตอมไปหนึ่งทีละกันเออไปแล้วครับทุกคนให้น้องพอพอพอน้องตลกว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย